สวัสดีครับพบกับผมคนชอบเที่ยว ก็อยู่ที่โรงแรมมายรูมนครปฐมครับ ก็ผมเข้ามาเช็คอินเล็กเดียวก็ให้เลย บรรยากาศในห้องโรงแรมมายรูมนะครับ ก็นี่ก็เป็นเตียงนอน นอนได้สองคน แล้วก็ มีตู้เย็น มีน้ำไม้สองขวด มีตู้ตัดจอแบน มีกลอง ดาวเทียม น้ำสองขวดนี่ก็ไม่ได้เจไว้ให้ ก็มีปลั๊กหัวเตียง มีตู้ผ้า เปิดออก มีไม้แขวนให้ เป็นตู้ผ้าแบบปิด แล้วก็ ตรงนี้มีโต๊ะ อันนี้เป่าผม มีโต๊ะแป้ง มีจอก มีผ้าขนหนูให้ ก็มาเลยห้องน้ำ ก็มี อ่างล้างหน้า มีเครื่องทำน้ำอุ่น ฝักบัว อันนี้เป็นแชมพูกับสบู่อาบน้ำ มีสายชำระ มี โถชักโครกและทิชชู่ ห้องน้ำก็ ไม่กว้างเท่าใด ด้านนี้เป็นระเบียงครับ เป็นระเบียงด้านนอก ด้านนู้นก็เป็น ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมเจ้าเดียวกัน ก็อยู่ติดกับวัด ผมไม่แน่ใจว่าวัดอะไร ที่จอดรถกว้างมาก เป็นระเบียงด้านนอก ด้านนู้นเป็นวัด ห้อง ก็กว้างใช้ได้ พักได้ ราคาก็ไม่แพง ไป เล่ในแอปจองโรงแรม ราคามันจะ ขึ้นลงตามวัน แล้วก็ช่วงเทศกาล ถ้าวันธรรมดา จะถูก ถ้าวันหยุด มันก็ราคาแพงขึ้นมาสักนิด โอเค ห้องใช้ได้ โรงแรมมายรูม ห่างจากสถานีรถไฟประมาณกิโล ประมาณ 1 กิโลครับ ก็ ผมก็พักที่นี่ทั้งคืน ก็เพิ่งมาถึง ก็ถ่าย รีวิวให้แลก่อน เผื่อใคร มาเที่ยวนครปฐมได้มา ลองมาพักที่นี่แล พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมคนชอบเที่ยว อยู่ที่โรงแรมมายรูม จังหวัดนครปฐม สวัสดีครับ